แล้วก็ไม่ได้อยากทำร้ายตัวเองด้วย แต่เนี่ยคือพวกคุณเผลอ บอกมาดิเคล็ดลับคืออะไรกูอยากหาย ไม่ว่าจะทั้งมะเร็ง จะทั้งแบบว่าซึมเศร้าอ่ะ ก็ต้องสุดท้ายต้องมาดูที่ใจอีกทีว่า แก้ที่จิตใจอ่ะ เห็นไหมอย่างคุณจอยอย่างเงี้ยแก้ที่จิตใจอ่ะได้ผลเยอะมากเลย เพราะว่าถ้าคิดว่าจะตายแต่แรกนะ เออตายไปแล้ว <laughs> เออ ถูกไหม
กูตายไม่ได้
เนี่ย
ชีวิตกูดีดีกูจะมาตายแบบนี้ไม่ได้กูจะตายเพราะมะเร็งไม่ได้บอกตัวเองอย่างนี้สิเออ
นี่ไงสุดท้ายมันกลับมาเริ่มต้นที่จิตใจ
มันเหลือ
อ๋อ
ของเรา ถ้าเราดูแลจิตใจเราดีนะ หรืออะไรนะ อะไรก็ทำเราไม่ได้ ซึมเศร้าอย่างเงี้ยทำไม่ได้ เออหรือว่าแบบมะเร็งอย่างคุณจอยอย่างเงี้ย ถ้าใจแบบสู้จริงๆ ถ้าใจแบบต้องการ ฉันต้องหายต้องหายเท่านั้นแหละ ไม่รู้แหละ เออ เนี่ยสุดท้ายมันก็เลยแบบ หายจริงๆ เพราะว่าใจเราสู้ไง ใจเราแบบ ไม่ปล่อยอ่ะ ไม่ท้ออ่ะ แต่ถ้าเกิด คิดง่ายๆนะ คิดตามง่ายๆเลยก็ได้ เช่น พอรู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วก็มา โอ๊ยตายแล้ว ฉันจะอยู่รอดไหมนะ เป็นมะเร็งนี่โอ้ยเป็นโรคที่คนตายเยอะมากเลย อะไรเยอะมากเลยอ่ะ ฉันต้องเป็นหนึ่งในคนตายหรือเปล่า เนี่ยนะ มันมีพลังแรงกล้ามากเวลาเราคิดอะไรอ่ะ เออ เพราะมันจะทำให้เราอ่ะกลายเป็นสิ่ง ที่เราคิด ถึงบอกว่าให้กลับมาฝึกฝนที่ความคิดทัศนคติของเราใหม่ ให้กลายเป็นบวก เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราคิดแบบเนี้ย มันไม่ได้คิดร้ายคิดไม่ดีกับใคร แต่สุดท้ายแล้วมันโดนกับตัวเราเอง สิ่งที่เราคิดออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันดีไม่ดีหรือไม่ได้คิดทำร้ายใคร แล้วก็ไม่ได้อยากทำร้ายตัวเองด้วย แต่เนี่ยคือพวกคุณเผลอ พวกคุณใช้มันจนเคยชิน ดังนั้นน่ะ มันก็เลยแบบว่าออกมาโดย automatic เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้แหละ แค่นี้แหละที่เป็นผลกับตัวเอง เพราะว่าเวลาคุณคิดคิดแบบนั้นน่ะ ภาพที่คุณเห็นก็คือความตาย ภาพที่คุณเห็นก็คือ เอ่อ คนที่ไม่รอดจากมะเร็งทั้งนั้น ใช่ไหม อย่างคุณจอยอ่ะ เวลาไปไป โรงพยาบาลอ่ะ เมื่อกี้ที่เขาเล่าเห็นปะ เขาจะแบบว่า เห็นแต่คนที่แบบว่า เออ เป็นมะเร็งแต่ก็ยังสวยอยู่ ใส่วงใส่วิก แล้วก็ทัศนคติก็ยังดีอยู่ หมายถึงว่าก็ไม่ได้ไป โฟกัสกับการเป็นมะเร็งมากมายว่าถ้าฉันเป็นแล้วฉันจะต้องตายแบบเนี้ย หรือว่าฉันเป็นแล้วฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะใช้ชีวิตยังไง เขาไม่ได้ไปคิดถึงอะไรแบบนั้นเลย แต่เขาคิดถึงแค่ว่า ถ้าฉันเป็นนะ ฉันสวยแบบนี้ เดี๋ยวฉันหายแน่นอน confirm เนี่ยฉันจะต้องแบบ อะไรแบบนี้ ดูสิความคิดที่มันต่างกัน มันมีผลอย่างรุนแรงว่า ทำให้เราเป็นหรือตายได้จากความคิดของเราแค่นั้นเอง คุณคิดภาพตามนะ แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันต่างกันมากๆ แล้วมันมีผลจริงๆ ถ้าคุณฝึกจิตใจของตัวเอง ฝึกความคิดของตัวเองให้แบบว่า มองแต่แบบ เรื่องดีๆ หรือมองให้มันเป็นบวกซะให้หมดอะถามว่าไอ้ที่เมื่อกี้มองแล้วมันลบไหม มันลบนะเว้ย บางคนคิดว่าฉันไม่ได้คิดร้ายกับใครนี่ ฉันไม่ได้อะไรนี่ เปล่า อันนั้นน่ะคือคิดร้ายกับตัวเอง โดยไม่รู้ตัว พอไม่ได้ฝึกมา แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้จริงๆว่าไม่ได้ศึกษาแบบที่หนูศึกษาจริงๆว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนเป็นตายต่างกัน จริงๆอย่างของนุช
ตัดตัว ออก
ใช่ แล้วอย่างแบบว่าคนเป็นซึมเศร้าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันความคิดมันต่างกัน อย่างคนที่หายแล้วอ่ะพอไปคุยกับเขาอ่ะ มันก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่งทันที อย่างคนที่เป็นอยู่แล้วกำลังท้อแท้ แล้วก็ยังแบบรู้สึกแบบเหมือนเราเมื่อก่อนอ่ะ ที่เราไม่หายสักทีอ่ะ เพราะเราคิดวนๆแบบเดิมว่า เออ เอะอะก็แบบอยู่ไม่ไหวแล้วจะไปแล้วนะ ฉันแบบว่าเจ็บปวดเหลือเกิน ฉันทรมานมากเลยกับการอยู่บนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย มันคนละแบบกัน เมื่อก่อนหนูพูดอย่างเงี้ยตลอด แล้วมันก็ดึงดูด ถึงเวลาที่สติหลุดหรืออะไรทันทีเนี่ย มันทำได้ทันที ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยน่ากลัวแล้วมันก็ต่างกัน ถ้าไปฝึกจิตมาใหม่ แล้วสู้กับทุกสถานการณ์ แล้วคิดกับสถานการณ์แต่ละอย่างใหม่ มันจะดีขึ้น มันจะแบบ เราจะเห็นภาพใหม่เลยอะเมื่อก่อนนุชก็ยังพอมาเป็นปัจจุบันเนี้ย เราก็แบบกลับไปย้อนคิดว่า เฮ้ย เมื่อก่อนอะ ทำไมเราไม่คิดถึงว่ามันมีมุมนี้ในโลก เข้าใจไหม เออ เพราะเราอะอยู่แต่กับตัวเรา เราอยู่แต่กับ คนที่เป็นแบบเนี้ยเหมือนกัน เราต้องลองเปลี่ยนไปดู คือ คือนุชนุชไม่รู้ nature แต่ละคน nature นี่หมายถึงความว่าแบบ ความลึกละเอียด แต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างของคุณจอยที่บอกว่าตึกแบบเขาไม่มีความคิดแบบเนี้ยในหัวตั้งแต่เขาเกิดหรือว่าอะไรยังไง แต่ของนุชเนี่ยมีความคิดลบๆแบบเนี้ยบางทีมีตั้งแต่เกิด แล้วก็การทำร้ายตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีความซึมเศร้า มาแบบนี้ เออ หรือคิดอะไรไม่ออก หรือคิดเอาง่ายๆแหละ ว่าเฮ้ยตายไปแหละดีที่สุด แต่นุชอะ มี nature อีกอย่างหนึ่งที่บวกเข้ามาคือความละเอียด ในการคิด ดังนั้นนุชก็คิดค่อนข้างละเอียดว่าทำพอพอพอรู้เคล็ดลับการหายอ่ะแล้วก็ไปนั่งละเอียดกับความคิด ย้อนย้อนไปหรือว่าความคิดในปัจจุบันอ่ะมานั่งละเอียดทีละนิดละหน่อยว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรถึงมาเจอว่าเนี่ย คุณจอยเขาต่างไป แบบเราคนละแบบ เข้าใจไหม เออ แล้วก็มาเจออีกว่าทำไมเราถึงมีความคิดอะไรแบบนี้ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดตรงนี้ไปทีละเล็กละน้อยอย่างนี้อย่างนั้น มันก็จะดีขึ้นดีขึ้น มันก็เลยเหมือนว่าเวลาเห็นคนบางทีเนี่ย เราสามารถรู้ได้เลยว่า เออ เนี่ย ถ้าปรับตรงนั้นตรงนี้นิดหน่อยนะ มันจะโอเค เออ มันจะดีขึ้นเลย หรือบางทีอะ ชีวิตบางอย่างที่ติดอยู่จากความคิดลบบางอย่างที่เราเองเราก็ไม่รู้ว่านี่คือคิดลบ ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะ แต่มันทำให้ เราอะติด <laughs> ติดคือบางทีกำลังจะสำเร็จแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีอย่างเงี้ย ก็เป็น เป็นได้หลายๆอย่างเลย บางทีจะหายป่วยอยู่แล้ว แต่มาติดเรื่องนี้นิดเดียว แม่งกลายเป็นป่วยหนักทันที แค่เรื่องเดียวอย่างเงี้ย เออ มัน มัน มันเป็นผลมากจริงๆกับความคิด ค่อยๆฝึก ค่อยๆแบบ เออ พัฒนาตัวเองไป แล้วก็ค่อยๆเอา เรื่องลบๆของตัวเองอ่ะ ออกทีละเรื่องสองเรื่อง บางเรื่องอ่ะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือลบนะ ถูกไหม อย่างคุณจอยถ้าเกิดว่าไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ อย่างคนที่เป็นโรคอ่ะ ต่างๆอ่ะ ถามไปดิทุกคนอยากหาย ทุกคน บอกมาดิเคล็ดลับคืออะไรกูอยากหาย แต่ธรรมชาติของตัวเอง นิสัยเดิมๆ ความคิดเดิมๆของตัวเองอ่ะ เปลี่ยนได้ไหม เออ ยอมรับได้ไหมว่านี่คือ มัน มันต้องเปลี่ยนนะ มันไม่โอเคนะ อันเนี้ยเปลี่ยนแล้วหายเลยทันทีอย่างเงี้ยทำได้ไหม บางคนที่ปรับตัวเองได้ไว เปลี่ยนไว คนที่สำเร็จแล้วเขาจะแบบว่ารู้ว่าอะไรต้องทำแล้วเขาทำได้เลยเนี่ย มันจะ มันจะ เร็วมากแล้วเขาจะสำเร็จเร็วมาก แต่อย่างบางคนเนี่ย อย่างที่บอกมันติดเป็นนิสัยแล้วไง <laughs> มันติดจนเป็นนิสัยอ่ะ มันก็ทำแบบมันสาม มันเปลี่ยนยากอ่ะ มันเปลี่ยนได้ยากมากเลยอ่ะ ว่าแบบ เออ กูเคยทำอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิต อยู่ดีๆจะมาให้กูทำแบบนี้แบบนี้ มันก็ต้องใช้เวลา นั่นแหละ คือ คือปัญหาของแต่ละคนที่ว่าแบบ อืม มันจะต้อง ประมาณแบบนี้ ถ้าลื้อไปจริงๆ
นี่ก็ นี่ก็ปรับเอาไม่มีใครเคยป่วยมาก่อนนี่ก็มะเร็งครั้งแรกเหมือนกันก็ซึมเศร้าครั้งแรกเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่า mindset เราตั้งค่ามาคือ กูจะสู้กับมัน อืม หรือกูจะแพ้กับมันเลือกสิ แต่จริงๆใช้พลังงานเดียวกันนะสู้กับ สู้กับโลกหรือยอมแพ้กับโลก ใช้พลังงานเดียวกันนะ เหนื่อยเท่ากัน โทษตัวเองเท่ากัน แต่หายกับไม่หายเลือกเอาสิทำไมถึงเลือกเอาไม่หายล่ะ ทำไมเอาเลือกเอาเรื่อง เรื่องยากๆมาใส่ตัวเองอ่ะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่ง nature คนไทยนะชอบอ่อนน้อมถ่อมตน ชอบ เขาเรียกอะไรชอบลดคุณค่าตัวเองอ่ะ เหมือนสมมุติคนป่วยอ่ะจะชอบคิดว่า เออ ฉันเป็นภาระของคนอื่นอ่ะ เออคิดใหม่ คุณไม่ได้ตั้งใจอยากจะป่วยคนที่เขาต้องดูแลคุณน่ะ เขาได้แสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณเขาไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าคุณคือ สิ่ง เป็นภาระเออ เอาตัดข้อนี้ออกด้วยจะได้แบบว่ามีกำลังใจอยู่กับคนรอบข้างเพิ่มมากขึ้นให้เห็นคุณค่าที่เขาปฏิบัติกับคุณอ่ะถึงเขาจะหาอีอาหารแปลกๆมาให้แต่มันคือ บางทีเขาก็แค่อยากจะสร้างกำลังใจให้คุณหรือเปล่า เขาคงไม่ได้คิดหรอกว่าคุณจะกินแทนอาหารน่ะ แทนอาหารห้าหมู่ห้าห้าหมู่เลย เขาก็คงคิดว่ามันคงมาช่วยกระตุ้นให้คุณแบบฮึดทำขึ้นฮึดมีแรงอยากจะแบบสู้กับโลกขึ้นหรือเปล่าเออมองให้มันเห็นถึง ถึงเป้าจริงๆเขาเจตนาจริงๆของคนรอบข้างอะ nature จริงๆของคนรอบข้างคนป่วยอ่ะเขาทำทุกอย่างแหละให้เราหาย แล้วเราล่ะเราทำไมไม่ทำตัวเองให้เราหายอ่ะ ขนาดคนอื่นคนรอบข้างเขาให้กำลังใจขนาดนี้เราไม่ฮึดขึ้นมาสู้ล่ะ อืม
ต้องคิดใหม่ว่าแบบคิดว่าเนี่ยป่วยแล้วกลายเป็นภาระใครอะไรอย่างนี้ คือมันป่วยแล้วมันคือ
ติดตามรับชมต่อใน Ep สอง นะคะ ยังมีตอนเด็ดๆ ทีเด็ดๆ อยู่ในนั้นอีกเพียบนะคะ เข้าไปรับชมต่อนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะ ตรงปุ่มนะ เออ ช่อง YouTube Nuchchu .R นะคะ แล้วก็แฟนเพจคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ ช่องทางอื่นก็ TikTok Instagram Nuchchu .R ไปติดตามกันเลย ไปกดกันนะ